สวัสดีครับ พวกเราเด็กสาธิต รบกวนช่วยฟังพวกเรากันสักนิด วันนี้ผมจะบอกแบบไม่กระซิบ ไม่เชื่อไปฟังในสิ่งที่ผมคิด เริ่มแรกเราไปเที่ยวเมืองกาญ สิ่งที่เห็นอันดับแรกคือสะพาน เฮ้ยอะไรวะ อันนั้นอันธพาล พอเถอะครับไปดูกันอีกด้าน ทุกคนเห็นแพหลายหลังนั่นไหมครับ ผู้คนมากมายเกินน้ำเสียเกินกำจัด น้ำเสียมากมายไหลลงไม่ย้อนกลับ เอาละครับ ผมเสนอวิธีจะกำจัด ก่อนจะทิ้งน้ำลงก็คิดกันนิดหนึ่งสะอาดสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งทำหน้าตาบึ้งตึง ช่วยกันกรองคนละนิดหนึ่งพระแม่คงคาคงน้ำตาไหลซึ้ง
บำบัดน้ำเสียที่มีไขมันขยะอาหารปนเปื้อนสูง จากการล้างจานหรือทำกิจกรรมบนแพ และทิ้งลงแม่น้ำไม่ได้ทำการกรองก่อน ทำให้น้ำเสียมีผลกระทบต่อแม่น้ำและสิ่งแวดล้อม แต่การทำงานของเครื่องนี้ พอน้ำลงผ่านถังดักไขมัน และเครื่องกรองน้ำ ประกอบด้วยกรวดหยาบ กรวดเล็ก ถ่าน และฟองน้ำ เท่านี้เราก็จะได้กรองน้ำให้สะอาดก่อนทิ้งลงแม่น้ำแล้วค่ะ มาช่วยกันรณรงค์กรองน้ำเสียให้สะอาดก่อนลงแม่น้ำ นอกจากจะช่วยรักษาความสะอาดแล้ว ยังทำให้สถานที่ท่องเที่ยวของเราน่าอยู่มากขึ้น เพิ่มรายได้ให้พ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดกาญจนบุรีของเรา มีชุมชนที่สะอาดพัฒนายั่งยืน